คลอง11ค่ะมาขอโชคขอลาภปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาค่ะ
ได้ค่ะ
จะมาเอารางวัลที่หนึ่ง
ได้ค่ะ
บุญจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้ค่ะถึงที่ค่ะเราสองแรงแข่งขันนะคะ
แข็งแรงแข็งขัน ไม่เคยมาเลยแค่เข้ามาก็ขนลุกแล้วปู่
มาขอโชคขอลาภปู่นะคะ วันนี้ วัดป่าคลอง11นะคะ วัดป่าคลอง11นะคะมาขอโชคขอลาภ ทำไมรถนี่เขาเข้ามาได้เนาะ ทำไมรถนี่เขาเข้ามาได้เนาะ
ก็เราไม่เก่งกับขับเข้ามาเอง
เขาปิดไง นี่รถเจ้าหน้าที่
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ค่ะอาสมของปู่ ป่าคลอง11เดี๋ยวไปไหว้ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวไปไหว้ตรงนู้นก่อน
โอ้เธอ